ก็ธรรมะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะ วันนี้ ก็มาเจอกับพระอาจารย์อีกครั้งนะในวิชาของ พระพุทธศาสนานะ ก็ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนนะ ก็ อยากให้นักเรียนนั้น ได้ร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระ นะ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะให้นักเรียนทั้ง ทุกคนนะที่กำลังชมอยู่ ประนมมือขึ้น นะขึ้นสวยๆเป็นดอกบัวตูมนะเมื่อพร้อมแล้วก็บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เมื่อสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ให้นักเรียนทุกคนนะเอามือ วางไว้ที่หน้าตักนะ มือซ้ายทับมือขวานะยืดตัวตรง หลับตาสัก ครู่นะก่อนเข้าสู่บทเรียนนะเพื่อที่จะทำให้ จิตใจบริสุทธิ์ผุดพองนะเป็นปกตินะพร้อมที่จะเรียนรู้ ในเนื้อหาต่อไปพร้อมแล้วหลับตา เอาละพอสมควรแก่เวลานะต่อไปก็จะได้สู่ บทเรียนที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้พร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเข้าสู่บทเรียนกัน ในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเหมือนเดิมแต่เป็นอีกหมวดหมู่หนึ่งที่เราจะได้เรียนคือ วันนี้เรื่องที่หนึ่งก็คือไตรสิกขา และส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของ โอวาทสามนะที่จะได้เรียนกันในวันนี้ นะเรามาเข้าสู่บทเรียนก็คือเรื่องของไตรสิกขา ไตรสิกขาประกอบด้วยคำว่าไตรนั้นแปลว่าสาม สิกขา ก็แปลว่าข้อปฏิบัติเป็นหลักในการศึกษา นะ หลักการศึกษา3อย่างนั่นเองนะคือความหมายของคำว่าการศึกษานี่ ในที่ทั่วไปหมายถึงการเรียนรู้ การหาประสบการณ์แห่งชีวิตและการพัฒนา นะ พัฒนาตนเองในด้านต่างๆ ทั้งทางกายทางสมองทางอารมณ์และสังคมนะ แต่ความหมายของคำว่าการศึกษาในไตรสิกขานี้นะ คือการศึกษาเพื่อขจัดกิเลสให้ออกจากตนนะพยายาม กำจัดอวิชชาตัณหาและอุปทานนะให้ออกไปนะเพื่อผลแห่งการตรัสรู้นะกล่าวโดยสรุป ก็คือสิกขาสาม หรือไตรสิกขา คือการฝึกอบรมกายวาจาใจและปัญญานะ ให้มีความเป็นปกตินะจุดมุ่งหมายของ ไตรสิกขาสามมีอยู่3ประการคือ1ศีล นะศีลคือ ข้อปฏิบัติสำหรับการฝึกอบรม ในทางความประพฤตินะ ได้แก่ข้อปฏิบัติหรือศีลที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติว่าไว้ ให้เหล่าสาวกหรือศาสนิกชนนะได้ยึดถือปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นะ ตามสมควรแก่อัตภาพ อัตภาพในที่นี้คือ สมณะก็คือ อัตภาพของเรานะอาจจะเป็นฆราวาสเป็นพระภิกษุเป็นแม่ชีเป็นภิกษุณีนะก็จะมีศีลเรียงลงมาเป็นลำดับ โดยการไล่ลำดับการถือศีลนะศีล ข้อที่หนึ่งคือศีลห้าเป็นศีลที่สำหรับชาวบ้านทั่วไปหรือนักเรียนทุกคนนะ เรียกว่าคฤหัสถ์ศีลห้านะ คือศีลที่รักษาไว้เป็นประจำ 2. ศีล8เป็นศีลสำหรับคฤหัสถ์หรือฆราวาสผู้ตั้งใจปฏิบัติให้สูงขึ้นจากศีล5นะโดยปฏิบัติถือ กันในวันอุโบสถศีลนั่นเองนะ 3. ศีล10เป็นศีลสำหรับสามเณรนะคือผู้ที่ บวชแต่อายุยังไม่ถึง20ปีนะ จะเรียกว่าสามเณรต่อไป4ศีล227ข้อ ศีล227ข้อเป็นศีลสำหรับพระภิกษุนะถือเป็นข้อปฏิบัติที่ ละเอียดนะ มีทั้งหมด227ข้อนะ ต่อไป5ก็คือศีล311นะเป็นศีลสำหรับภิกษุณีนะแม้ในปัจจุบันว่าจะไม่ได้มี แล้วก็ตามนะ แต่ก็ยังมีการบัญญัติในศีลข้อนี้ในศีลจำนวน311ข้ออยู่เหมือนเดิมนะ นี่คือ เรื่องของศีลก็คือข้อปฏิบัติต่างๆนะตามอัตภาพของแต่ละบุคคลแต่ละคนเรียงลำดับจาก ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ข้อศีล311ข้อแต่ละศีลผู้ปฏิบัติก็จะต่างกันนะ ต่อไป2ก็คือ สมาธิ สมาธิ นะ คือการฝึกหัดอบรมจิตให้เกิด คุณคือสัมมาสมาธิอย่างสูงสุดคือกำหนดจิตให้แน่วแน่มั่นคง เป็นหลักแห่งการควบคุมจิต มิให้ฟุ้งซ่านและควบคุมตนมิให้ตกในทาง แห่งความเสื่อม นะคือกำหนดให้ตนอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งนะโดยเฉพาะ เช่น ลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสตินะ การกำหนดจิตในการเดินจงกรมนะ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเนี่ยก็เรียกว่าการเดินจงกรมนะ สมาธิก็แบ่งเป็น3ระดับได้แก่คณิกะสมาธิก็คือจิตตั้งมั่นชั่วขณะคือภาวะที่จิตมั่นคง ได้ชั่วขณะ 2. อุปจารสมาธิคือจิต ตั้งมั่นยวด จะแน่วแน่คือภาวะที่จิตสงบสูงขึ้นบางทีเรียกว่าสมาธิเฉียบ 3. อัปปนาสมาธิก็คือจิตที่ตั้งแน่วแน่ นะคือสภาวะจิตที่สงบอย่างมั่นคง นี่ทั้งหมดคือ ในเรื่องของการทำสมาธิก็มีอยู่3ระดับนะใครอยู่ในระดับไหนก็ลองฝึก ลองนั่งสมาธินะอยู่กับตัวคนเดียว ว่าเราได้เพียงใดนะต่อไป ในหัวข้อที่3ก็คือ เรื่องปัญญา ปัญญาอันยิ่งได้แก่ข้อปฏิบัติสำหรับฝึกอบรมปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้อย่างสูงนะ คำว่าปัญญาตามรูปศัพท์แปลว่าความรู้ทั่วหรือความรู้แจ้งสภาพต่างๆตามความเป็นจริง นะ ปัญญาคือการกระทำให้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในธรรม ที่ควรรู้ควรเห็น ปัญญาจำแนกตามแหล่งเกิดมีอยู่3คือ 1. สุตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการฟัง 2. จิตตา มยปัญญา ปัญญาเกิดจากความคิดนะ 3. ภาวนามยปัญญาคือปัญญาเกิดจากอบรมจิตใจนะอบรมจิตใจ ทั้งหมดนี้ เรียกว่าไตรสิกขา3นะ เป็นสิ่งที่ เราควรเรียนรู้ควรฝึกปฏิบัติ ให้เป็นนิสัยทั้งศีลสมาธิและปัญญาต่างก็จะอาศัยซึ่งกันและกันนะก็คือกล่าวคือศีลเป็นเบื้องต้นให้เกิดสมาธิ สมาธิเป็นฐานให้เกิดปัญญาและในขณะเดียวกันนั้นสมาธิก็ช่วยควบคุมพฤติกรรมทางกาย วาจาใจ นะไปด้วยเช่นเดียวกันนะ ต่อไปในเรื่องของโอวาท3โอวาท3นะโอวาท3โอวาท3หมายถึงคำแนะนำคำกล่าวสอนคำว่ากล่าวตักเตือนนะเป็นหลักธรรมคำสอน ของพระพุทธศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญนะ ของพระพุทธศาสนานะโอวาท3ก็เป็นพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอรหันต์ 1,250 รูป 50 องค์นะ ที่มาเฝ้าพระองค์โดยมิได้นัดหมายณ พระเวฬุวัน นะในวันเพ็ญเดือน3ที่เรียกกันว่าวันมาฆบูชา โอวาท3ประการได้แก่การไม่ทำความชั่วการทำความดีและการทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ เรามาดูในเรื่องของข้อที่1ก็คือไม่ทำความชั่วการไม่ทำความชั่วนะเป็นโอวาทข้อที่1นะหลักธรรมที่สนับสนุนไม่ทำความชั่วมีหลายประการ ที่พระอาจารย์จะกล่าวให้ฟังก็มีอยู่2ประการคือ1เบญจศีล เบญจศีลก็คือข้อห้ามทำความชั่ว5ประการมีอะไรบ้าง1เจตนา งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ 2เจตนางดเว้นจากการลักทรัพย์ 3เจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม 4เจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ 5เจตนางดเว้นจากการดื่มสุราเมรัย นะทั้งหมดนี้ก็ถือว่า คุ้นหูไหม นักเรียนทุกคนก็ค่อนข้างที่จะคุ้นหูมันก็คือ ศีลห้านั่นเองนะ ต่อไปในประการที่2ก็คือ อบายมุขสี่ เรามาอธิบายก่อนอบายหมายถึงความเสื่อม มุขแปลว่าปากทางนะเมื่อเราเอามารวมกันมันก็เลยแปลว่าทางแห่งความเสื่อมซึ่งหมายถึงความเสื่อมจะเกิดขึ้นได้เพราะเหตุ4ประการ คือ1ความเป็นนักเลงผู้หญิงคือปฏิบัติตนเป็นคนเจ้าชู้ สัมสอนทางเพศนะ ไม่เลือกว่าเป็นหญิง ดีหรือไม่ดี นะ หรือไม่ควรเว้นนะ ขอเพียง เป็นหญิงเท่านั้นนะก็คุกคีสัมสอนด้วยนะต่อไป2ความเป็นนักเลงสุราคืออะไรคือการดื่มสุรารวมถึงของมึนเมาประเภทต่างๆนะ ในปัจจุบันมีสิ่งเสพติดร้ายแรงมากมายเช่นฝิ่นกัญชาเฮโรอีนยาบ้ายาอีเหล้าบุหรี่เป็นต้นนะ ซึ่งล้วนแต่ให้โทษแก่ร่างกายของเรานะและเป็นภัยร้ายต่อประเทศชาติ 3คืออะไร3คือความเป็นนักเลงพนันนะคือชอบเล่นการพนัน นะเช่น เล่นพนันมวยเล่นพนันม้าเล่นพนันบอลนะเล่นหวยเล่นไพ่ชนไก่กัดปลาเนี่ยทั้งหมดนี้ก็คือ การเล่นการพนันนะ มีโทษมากมายหลายประการเลย นะ 4. การคบคนชั่วเป็นมิตรนะคือการคบ เป็นเพื่อนกับคนที่กระทำไม่ดีสิ่งกระทำให้เกิดผลเสียหายเพราะคนชั่วย่อมชักนำในทาง ที่ชั่วเช่นทำตนเป็นนักเลงอันธพาลก่อการทะเลาะวิวาทนะ ขายยาเสพติดเล่นการพนันเป็นต้นซึ่งล้วนเป็นหนทางแห่ง ความเสื่อมนะ ทั้งหมดนี้ก็คืออบายมุขสี่นะในหมวดของ ข้อแรกก็คืออะไร คือไม่ทำความชั่ว นะก็มีด้วยหลักธรรมอยู่2ตัวที่จะเข้าเป็นหลักปฏิบัติให้แก่นักเรียนก็คือเบญจศีลและ อบายมุขสี่ ต่อไป ข้อที่2ก็คือ ทำความดีนะทำความดีเป็นโอวาทข้อที่2นะ หลักธรรม ที่สนับสนุนการทำความดีมีมากมาย ที่เรียนในชั้นนี้จะกล่าวเพียงแค่6ประการ นะประการที่1ก็คือเบญจธรรม นะเป็นข้อปฏิบัติสำหรับทำความดี5ประการคือ1มีความเมตตากรุณานะ2มีสัมมาอาชีวะ3มีความสำรวมในกาม4มีคำสัตย์5มีสติสัพพัญญะนะ ต่อไป หลักธรรมที่2คือบุญกิริยาวัตถุ3บุญกิริยาวัตถุ3เป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ นะหรือที่ตั้งแห่งการทำความดีมี3ประการคือ1ทานามัย บุญสำเร็จด้วยการให้หรือบริจาคทานนะก็คือการ ทำบุญหรือการทำความดีด้วยการให้ 2ศีลมัยศีลมัยคือบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลหมายถึงการทำบุญด้วยการประพฤติดี ประพฤติถูกทำนองคองธรรมนะเพื่อความสงบสุขของหมู่คณะ 3ภาวนามัยคือ บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนาหมายถึงการทำบุญด้วยการฝึกอบรมจิตใจ นะของตนให้มีความสงบสุขนะสุขุมรอบคอบ ต่อไปหัวข้อธรรมข้อที่3ก็คืออคติสี่อคติสี่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าคนที่ให้ความยุติธรรมแก่คนอื่น ไม่ได้ก็เพราะลำเอียงในสี่อย่างซึ่งเรียกว่าอคติสี่คือ 1. ฉันทคติ ลำเอียงเพราะรักนะคือการไม่มีความยุติธรรม เพราะมีความรักใคร่ชอบพอกันเช่นคนที่ตนรักทำผิดสมควรจะถูกลงโทษกลับไม่ลงโทษนะเป็นต้น 2. โทสาคติลำเอียงเพราะชัง ลำเอียงเพราะชังคือการไม่มีความยุติธรรมเพราะมีความเกลียด ทั้งที่ผู้นั้นไม่ได้ทำผิด แต่เพราะความเกลียดชังจึงทำให้ลำเอียงไม่สนับสนุนบางครั้งคนดีต้องเสียโอกาสเพราะความลำเอียง 3. โมหคติคือลำเอียงเพราะความโง่เขลานะลำเอียง เพราะความโง่เขลาคือการไม่มีความยุติธรรมนะเพราะความโง่เขลาหลงผิดเช่น ผู้ใหญ่ตัดสินลงโทษผู้น้อยโดยที่ยังไม่ได้สอบสวนความผิดให้รอบคอบเป็นต้น 4. พยาคติคือลำเอียงเพราะความกลัวคือการไม่มีความยุติธรรมเพราะมีความกลัวว่าภัยจะมาถึงตัว จึงไม่ปฏิบัติหน้าที่โดยยุติธรรมนะ เช่นตำรวจเห็นคนทำผิดกฎหมายสมควรจับกุมก็ไม่จับกุมเป็นต้น ต่อไป ข้อธรรมคือ ที่ 4คืออิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมที่ช่วยให้ผู้ปฏิบัติบรรลุสำเร็จในงานที่ทำ4ประการคือ 1. ฉันทะหมายถึงความรักงานพอใจในงานที่ตนทำ 2. วิริยะหมายถึงมีความเพียร พยายามในการทำงานมีความกล้าหาญ 3. จิตตะ หมายถึงความเอาใจใส่กับงานที่ตนทำด้วยใจ จดจ่อจริงจัง ไม่วอกแวกนะ หมั่นตรวจดูแลงานของตนนะ 4. วิมังสาหมายถึงการใช้ปัญญาประกอบการทำงานปัญญานี้ได้แก่วิชาความรู้ที่จะนำมาใช้ศึกษาตรึกตรองตรวจสอบงานที่ทำ หัวข้อต่อไป กตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธศาสนา นะ ชาวพุทธทุกคนให้ได้มีโอกาสนะเรียนรู้ธรรมะ รู้การสร้างบุญรู้วิธีการดำเนินชีวิตที่ดีงามรู้จักบุญรู้จักบาป เพราะพระพุทธเจ้าได้ทรงเสียสละอุทิศชีวิตนะ ทุ่มเทค้นพบจนตรัสรู้หลักอริยสัจสี่นะ และทรงเผยแผ่พระพุทธศาสนา นะชาวพุทธ จึงควรซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์และแสดงความกตัญญูกตเวทีด้วยการปฏิบัติตนนะ5ข้อดังนี้ 1. ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต 2. ปฏิบัติตามหลักธรรมประเพณีและพิธีกรรมทางศาสนาที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม 3. ช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีนะให้ผู้อื่นยึดถือไปปฏิบัติ 4. ช่วยกันปกป้องรักษา สถาบันพระพุทธศาสนาไม่ให้มัวหมอง แล้วก็ 5. ช่วยกันปกป้อง ศาสนาและศาสนสมบัตินะ สิ่งเหล่านี้มันถูกทำลายโดยเจตนาหรือโดยผู้ รู้เท่าไม่ถึงการนะ หัวข้อต่อไปก็คือมงคล38ประการแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆ3หัวข้อใหญ่ นะ3หัวข้อใหญ่ก็คือ 1. ใฝ่เรียนรู้หมายถึงเป็นผู้ที่มีจิตใจรักที่จะเรียนรู้หรือเป็นผู้ฉลาดในสิ่งที่ควรรู้นะ 2. การงานไม่อากูลอากูลในที่นี้แปลว่าค้างคาหมักหมมไม่เรียบร้อยนะ คนที่จะมีชีวิตก้าวหน้าได้นะต้องมีวิชาความรู้ประพฤติตนเป็นคนดีตามหลักศีลธรรมและสำคัญ ต้องมีงานทำอย่างมั่นคงนะ ต่อไป 3 ความอดทน ความอดทนนะ ขันติคือความอดทนการรักษา ปกติภาวะของตนไว้ได้นะมีความมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งด้วยสิ่งอันเป็นที่พึงปรารถนาหรือไม่พึงปรารถนาก็ตาม นะ ต่อไป ในหัวข้อที่3ใหญ่นะในเรื่องของโอวาท3ก็คือทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์นะ การทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์เป็นโอวาทข้อที่3ตามหลักพระพุทธศาสนานั้น เมื่อเราละเว้นกัน จากความชั่วแล้วต้องหมั่นทำความดีให้ถึงพร้อม และสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ปราศจากกิเลสต่างๆการรู้จักควบคุมจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ทำได้โดยการบริหารจิตและเจริญปัญญาด้วยการทำสมาธิเช่นก่อนเรียนหนังสือ นะควรนั่งสมาธิสัก5นาที10นาทีนะ หรืออยู่ที่บ้านให้ปฏิบัติ การนั่งสมาธิก่อนนอนนะทุกวัน นอกจากนี้เมื่อมีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์แล้ว ย่อมส่งผลต่อสุขภาพทางกายคือทำให้ร่างกายสดชื่น เพราะเมื่อตัดความกังวลความเศร้าหมองได้แล้ว ก็จะทำให้คลายเครียดไม่ปวดศีรษะ นะฉะนั้นการฝึกสมาธิจึงเป็นการ บริหารจิตของเราให้สะอาดบริสุทธิ์นะมีความมั่นคงในจิตใจและทำให้มี การแสดงออกต่อผู้อื่นอย่างเหมาะสมนะ การปฏิบัติตนตามหลักโอวาท3นะเป็นการพัฒนาตนซึ่งส่งต่อให้สู่การพัฒนาสิ่งแวดล้อมพร้อมๆกันด้วยคือเมื่อทุกคนละเว้นความชั่วทำแต่ความดี และทำจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็แสดงออกต่อสิ่งแวดล้อมทั้งสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นบ้านวัดโรงเรียน โบราณสถาน และสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเช่นป่าไม้แม่น้ำสัตว์เป็นต้นนะก็จะดีงามเป็นอย่างเกื้อกูลกันและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นะทั้งหมดนี้ก็คือในเรื่องของโอวาท3ที่นักเรียนได้รับ ฟังที่พระอาจารย์พูดไปนะ ต่อไปก็เมื่อเราเรียน ได้รับความรู้จากเรื่องไตรสิกขาและโอวาท3เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หลังจากจบการบรรยายของพระอาจารย์มีแบบฝึกหัดท้ายวิดีโอให้นักเรียนได้ ลองฝึกทำดูว่า ได้ความรู้ไปมากน้อยเพียงใดนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยนะ สุดท้ายนี้พระอาจารย์ก็ขอ ธรรมะสวัสดีกับนักเรียนทุกคน นะขอให้ทุกคนมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนเลยนะอย่าลืมทำแบบฝึกหัดท้ายวิดีโอด้วย นะเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ เจริญพร